สวัสดีนะครับผมสวัสดีนะครับพบกับช่างนิกอีกเช่นเคยนะครับผมในช่องสวบมับน้ำพริกปลาทูนะครับผมวันนี้นะครับผมมีน้ำพริกนะครับผม น้ำพริกปลากระป๋องนะครับผมแล้วก็ผักต้มแล้วก็ผักสดแล้วก็ มี ปลาดุกด้วยนะครับผมโอเคกินอยู่บ้านเหมือนเดิมนะครับผม อ่ะ ไม่พูดพร่ำทำเพลงกินด้วยกันครับ ปลากระป๋อง น้ำพริกปลากระป๋องกับข้าวสวย ช็อตเด็ดเลยครับเนี่ย ใช่ ผักต้มแบบหวานมาก ดอกงูครับ กวางตุ้ง สัตว์กับแตงกวา ปลาดุกครับ ปลาดุก ทอดใหม่ๆเลย เนื้อเหลืองๆ อืม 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 ผักกาด อืม อืม มะเขือพวงนี้ก็จะแบบกึดๆนะครับ กรอบๆ กรอบๆหอมๆมากินข้าว จะไปแล้วเหรอ มะเขือพวงมันจะกรอบๆ อืม อืม มาดูครับ อืม วันนี้ไม่มีต่อลงมา ผักต้มจะกินง่ายครับ จะไม่แข็ง กินกับข้าวสวย ปลากระป๋อง บวบงู กวางตุ้ง พันแล้วก็จิ้มเลย ก้างปลาตรงนี้ก็จะเป็นแบบ มันกินได้นะ มันจะมันๆนะ ปลาดุกมันมาก อันนี้ก็ไม่ได้กินนานแล้วนะ น้ำพริกปลากระป๋องกินกับผัก ผักต้มก็จะกินง่ายหน่อยนะครับผม จัดกับ มะเขือพวงนะครับผม มันจะออกเป็นขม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 ลำๆนะกรอบๆ โคตรอร่อยอ่ะ ปลามันมากครับปลาดุกทอด ผมซื้อมาจากตลาดนะครับตลาดเช้า ปลาดุกทอด ครับ ปึ๊บ เรียบร้อยครับผมตอนนี้ก็ทำการกินเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ต้องรีบไปทำงานเหมือนเดิมนะครับผมนัดลูกค้าไว้ 10 โมงเช้านะครับวันนี้โอเคนะครับผม ยังไงช่างนี้ก็ฝากนะครับผมกดติดตามในช่อง YouTube ของช่างนิกด้วยนะครับสวบมับนะครับผมแล้วก็ TikTok นะครับผมสวบมับนะครับแล้วก็ Facebook ด้วยนะครับผมโอเควันนี้ก็ช่างนิกก็ลาไปก่อนนะครับผมพบกับช่างนิกใหม่นะครับผมในคลิปหน้านะครับผมวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ